บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต EP นี้ เรื่องราวของความรู้สึกอ้างว้างและทุกข์ใจ ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวว่า ดุอาบทนี้คือดุอาของผู้ที่กำลังเป็นทุกข์ จากหะดีษบันทึกโดยอะห์มัด หมายเลข 27,898 และอบูดาวูดหมายเลข 5,090 อันบานีกล่าวว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ เรื่องราวของการส่งเสริม ให้ดุอา ด้วยนามชื่ออันวิจิตรของพระองค์ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลอิสราอ์อายะห์ที่ 110 ซึ่งมีใจความว่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าพวกเจ้าจงเรียกชื่ออัลลอฮ์หรือพวกเจ้าจะเรียกชื่ออัลเราะห์มาน จะชื่อใดก็ตามที่พวกเจ้า เรียกดุอา พระองค์ก็ล้วนมีนามชื่ออันวิจิตรทั้งสิ้น โดยพยายามนึกถึงความยิ่งใหญ่และความงดงามของนามชื่อ ดังกล่าวนี้ จะถูกสร้างพลังในดุอาได้มหาศาล อัลฮัยยูผู้ทรงชีวินและอัลกอยยูมผู้ทรงดำรงอยู่เสมอคือสองพระนามหลักที่รวมพระนามอื่นๆเอาไว้ ด้วยเหตุนี้นักวิชาการหลายท่าน จึงถือว่าทั้งสองพระนาม คือพระนามอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เมื่อพระองค์ถูกเรียกด้วยสองชื่อนี้แล้วพระองค์จะตอบรับ และให้ตามที่บ่าวต้องการ ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ช่วยทำให้ปัญหาที่กำลังประสบอยู่คลี่คลายลงได้ มนุษย์ล้วนต้องการการพัฒนาให้ดีขึ้นทุกเรื่องและตลอดเวลาซึ่งไม่มีใครจะดูแลเราเช่นนี้ได้นอกจากอัลลอฮ์ ความอ่อนแอของมนุษย์ ถึงระดับที่ไม่สามารถดูแลกิจกรรมใดๆในชีวิตตนเองได้โดยลำพังแม้เพียงชั่วพริบตา ในอายะห์กุซีอัลลอฮ์ ตะอาลาจึงบอกถึงข้อเท็จจริงสำคัญไว้ความว่า อัลลอฮ์คือผู้ไม่มี พระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ผู้ทรงชีวิน อัลฮัยยูผู้ทรงดำรงอยู่เสมออัลกอยยูม การง่วงนอนและการนอนหลับมิอาจครอบงำพระองค์ได้ ดูในส่วนของอายะห์กุซี ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่255เนื่องจากภารกิจของพระองค์ที่ต้องดูแลสากลโลกในทุกเรื่องและทุกชั่วพริบตา จึงให้เราอ่านดุอาบทนี้ เมื่อเรารู้สึกอ้างว้างและทุกข์ใจ อ่านดุอาบทนี้ว่า ยาฮัยยู ยากอยยูม บิเราะห์มะติกะอัสตะกีซุ อัศลิฮลีชะฮนี กุลละฮู วะลาตะกินนี อิลานัฟซีตอรฟะตะไอนิ ความหมาย โอ้ผู้ทรงชีวิน ผู้ทรงดำรงอยู่เสมอ ฉันขอความช่วยเหลือด้วยความเมตตาของพระองค์ โปรดปรับปรุงกิจการทั้งหมดของฉันให้แก่ฉันด้วยเถิด และโปรดอย่าปล่อยฉันไว้กับตัวเอง โดยปราศจากการดูแลช่วยเหลือจากพระองค์แม้เพียง ชั่วพริบตา ฉะนั้นดุอาบทนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาหรือชั่วชีวิตของเรา ที่มีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือความอ้างว้าง และความทุกข์ใจ อย่าลืมที่ดุอาบทนี้กันนะครับ อ่านดุอาบทนี้ว่า ยาฮัยยูยากอยยูม บิเราะห์มะติกะ อัสตะกีซุ อัศลิฮลีชะฮนีกุลละฮู วะลาตะกินนีอิลานัฟซีตอรฟะตะไอนิน อ่านดุอาบทนี้บ่อยๆกันนะครับ เพื่อให้เรานั้นได้ รู้สึกไม่อ้างว้าง และไม่เกิดความทุกข์ใจ ในชีวิตของเราทุกช่วงเวลาของชีวิตสำหรับ EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์